โอ้ของหายไปไหนหมดเนี่ย จริงๆตรงนี้ก็ต้องมีนี่นี่เอ๊ะตรงนี้ก็ไม่มีหายไปไหนนะฉันก็วางไว้ตรงนี้นะ เอ๊ะเมื่อเช้ายังวางไว้อยู่เลยนะเอ๊ะฉันก็วางกุญแจไว้ข้างๆตรงนี้ข้างทีวี
โอ้ ได้ยินเสียงของหาย
แล้วก็แบบว่า
ของหายของหายเหรอเนี่ย
นาฬิกากระเป๋า เอ๊ะเอ๊ะ
แค่ลูกค้าได้ยินเสียงแบบนี้เราก็ต้องไปหาแล้วล่ะ
โอ้
ว้าว
อะไรใครมา
ถ้าของหายอยู่หาไม่เจอเพียงแค่สิบนาทีนี้
โอ้ ใครมา
ผมขอเสนอลูกค้าให้ซื้อกล้องวงจรปิดตัวนี้จากบริษัท World Corporation
โอ้โอ
กล้องนี้
้
สามารถติดตามและก็ดูคุณลูกค้าได้ตลอด แถมยังมีสัญญาณการขโมยด้วย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ
โอ้
อ่ะดูกล้องดีๆ ดูกล้องดีๆ
กล้องวงจรปิดเหรอ
เห็นไหม
ว้าว
เห็นไหม
ลูกกระตาขยับได้โอ้นี่มันคืออะไรนะ
นี่ เห็นไหม มีสัญญาณการขโมยด้วย สุดยอดไปเลยเปล่า
ว้าวเจ๋งแฮะฉันก็ว่าของฉันก็ต้องถูกขโมยแน่ๆเลยแต่นี่ไม่มีกล้องวงจรปิด
อันนี้แถมแถมเพียงลูกค้าซื้อวันนี้แถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ว้าวยังเก
นี่จะไปเสนอขายใครก็แล้วแต่ลูกค้านะ
๋
อันนี้แถมทั้งหมด สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ
เออเออ
ไม่เต็มใจใช่ไหม นี่แน่ เอาเงินออกมาแล้ว <laughs> ขายได้แล้ววันนี้ปิดยอดได้กลับไปบอกด็อกเตอร์ดีกว่าว่าขายได้แล้วของดีมันก็อย่างนี้แหละ
โอ้
<laughs> เอ้า
โอ้นี่มันหลักสูตรขายตรงขายปุ๊บเออเออขายขายหรือขโมยเมื่อกี้ฉันก็เจอมิตรหรือมิจฉาชีพน่ะ โอ้แย่แล้วแต่ว่าเออนั่นได้มาก็ไม่เสียหาย มีกล้องวงจรปิดติดไว้ก็ดีเหมือนกัน
ใช้กล้อง ใช้กล้องนั่นอะไรนะ
เฮ้
ว้าว นี่มันกล้อง
โอ้
limited edition อยากได้มากเลยนะ
โอ้
โอ้ อย่างนี้ต้องเอากลับไปสักอันหนึ่งฉันก็ให้ใช่ไหม
เอ้าเออฉันก็ว่าจะให้บันนี
โอ้ยไม่ให้ก็ไม่เป็นไร่ เชื่อ
เจ้าหมีมาปุ๊บก็จะเอาปั๊บยังไม่ได้บอกเลยว่าจะให้ใคร แต่เล็งไว้ว่าต้องให้บันนี่สักอันหนึ่งเพราะเห็นบอกว่าของหายบ่อยเหมือนกันน่ะ เอ๊ะ
โอ้ หายอีกแล้วนะ
เออนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ
หายไปไหนนะ โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลย เผลอแป๊บเดียวหายอีกแล้วนะ
โอ้
เป็นไปได้ยังไง
อย่างนี้
โอ้ หรือว่าอยู่หน้าบ้านกันนะ โอ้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 
โอ้
หายน่ะ
ฉันก็ว่าฉันก็ต้องเอาทำกำไร
ก็จำไว้ว่าวางไว้ตรงนี้นี่ ตรงนี้ชัวร์เลยที่วางไว้น่ะ กุญแจบ้านอยู่ไหนแฮะ
เฮ้ยอ๋อนี่บัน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 นี่
โอ้ ใครเรียก โอ้ ชายก็เรียกเหรอเนี่ย อะไรเหรอ
เธอลืมกุญแจบ้านไว้ในรถแล้วลืมกุญแจรถไว้ในบ้านหรือเปล่า
โอ้ ล็อกใหญ่เลยเข้าบ้านไม่ได้เลยน่ะ อะไรกันเนี่ยชายเกิล
โอ้ <laughs> เอ้าเธอกำลังประสบปัญหาเดียวกับฉันอยู่เพราะฉะนั้นฉันมีของมาเสนอขายในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
บันนี่ต้องเอาด้วยไหม
นี่เลยฉันพร้อมนำเสนอกล้องวงจรปิด มาดูสินี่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 
ว้า ว แต่มันแพงไปหน่อยนะชายเกิล สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ลดให้ครึ่งหนึ่งได้ไหมเนี่ย
โอเคเลยลดให้เหลือหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นบาทถ้วน โอเค อ่ะ จ่ายเงิน ชิง เย้ ได้กล้องวงจรปิดกลับบ้านด้วย
<laughs>
โอ้เจ๋งแฮะ
เออเออโอเคโอเคเฮ้ยอย่างน้อยชายก็ก็ไม่ขาดทุนมากจ่ายไปสองหมื่นห้า
นี่วันที่วางไว้บนนี่เลย
ได้คืนมาหมื่นห่นึ่งโอ้ก็สบายใจหน่อย
นี กล้องวงจรปิด ยอด สุดยอด สุดยอด โอ้ นั่น Southside City เราก็มีกล้องวงจรปิดอันใหญ่ด้วยเหรอนั่นน่ะ
เออ โอ้โอ้โอ้มีด้วยเหรอเดี๋ยวชายก็เอากล้องตั้งให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะได้มองให้ถูกต้อง
มาที่เข้าบ้านก่อนดีกว่า
อยู่ให้ถูกจุด
ไปหากุญแจต่อ
เฮ้
กุญแจอยู่ไหนเนี่ย
ชายก็ตั้งไว้ตรงนี้แล้วแล้วเมื่อกี้เห็นบันนี่พูดว่า Southside City ของเรามีว้าวกล้องวงจรปิดอันใหญ่โอ้อย่างนี้น่าจะสอดส่องได้เยอะเลยนะเนี่ยแสดงว่าถ้ามีภัยก่อการร้ายหรือใครขโมยของหรือเหตุการณ์อะไรไม่ปกติมันก็จะบันทึกไว้ด้วยกล้องอันนี้แล้วแน่ๆเลยน่ะแต่ว่าสายตาสอดส่องแบบนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่เลยแฮะแต่ลืมถามไปเลยน่ะว่ากล้องนี้ เอ ฉันก็ดูได้คนเดียวหรือคนอื่นจะมองเห็นด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีสายตาช่วยจับจ้อง ช่วยสอดส่องดูแล โอเค งั้นฉันก็หาของต่อก่อน นี่ทุกคน มีใครชอบทำของหายบ้างไหม แต่ว่าตั้งแต่มีกล้องวงจรปิด ของฉันก็ไม่เคยหายอีกเลย ทั้งขนมผลไม้ น้ำอัดลม น้ำมะพร้าว ไม่เคยหายเลยสักอย่างเดียวอยู่บ้านทั้งหมด
โอ้เจอแล้วกุญแจนี่ขนาดไม่มีว้าวนี่ขนาดไม่มีกล้องมาตั้งแต่แรกแต่พอเราถอด
เอา
แมมออกจากกล้องเราเห็นเลยน่ะว่ากุญแจอยู่ไหนเหลือเชื่อเลยอย่างกับกล้องมันอยู่ตรงนี้มาก่อนหน้านี้แฮะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ้า
เอ๊ะ เอ๊ะฉันว่ามันแปลกๆแฮะ
นี่บันนี่กล้องเธอก็มีประโยชน์ใช่ไหม ฮะ
มีประโยชน์มากเลยเจอกุญแจแล้วแค่มาถอดแมมไปดูใช่ไหมแต่ว่า กล้องมันเพิ่งตั้งแต่กุญแจมันหายไปก่อนหน้านี้แหละฉันว่ามันแปลกๆแฮะ กล้องนี้มันดู ในอดีตได้ด้วยเหรอเนี่ย ฟึบ
เอ๋
วับ เริ่มงง
เอ๋บันนี่เธอเข้าไปดูในหัวมันเหรอ
เออ ใช่วันที่เข้าไปฟึบฟับในหัวมันฟึบ ฟับ เข้าไปดูได้ด้วยแฮะโอ้ยสุดยอดชายเกิลลองเข้าไปดูสิวับว้าววันนี้เข้าไปได้ด้วยโอ้เป็นกล้องบันทึกภาพ
โอ้
ไปส่งสาวๆอาบน้ำดีกว่า
โอ้
<chuckles>
แบบนี้ใช้ผิดนะ
นี่ เห็นชายเกิลหมดเลย ชายเกิลเธอลองเธอลองเข้าไปดูในกล้องเธอสิ
โอ้โอ้ โอ้ดูซิว่ากล้องใช้ก็บันทึกอะไรไว้บ้าง แป๊บหนึ่งนะ โอ้ โอ้
โอ้วชายเกิลเธอเข้าไปอยู่ในกล้องได้ด้วยเหรอเนี่ยบีหนึ่ง
เจ๋งแฮะว่าไงบีสอง
เดี๋ ยวเดี๋ยวเชายเกิลเอากล้องไปติดไฟแยกไฟแดงดีกว่าเร็ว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 วิ่งหวอวี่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 หวอ go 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 อืมอุ๊ยถ้าอย่างนี้เราก็แฮกกล้องใหญ่ได้สิเราก็จะรู้เราก็จะเห็นหมดทั่วเมืองอะสิ
เออจริงด้วยแฮะ
ฉันก็ดูบันนี่ดิฉันก็ดูบันนี่สิ ดูวี่วอวี่วอวี่วอ <chuckles> สนุกเลยแฮะ
โอ้เมื่อเราเป็นกล้องวงจรปิดซะเองมันก็เก๋ดีแฮะ
นี่รอตรงนี้ดีกว่า
สอดส่องและมีเมมบันทึกได้ด้วย
กล้องเดินได้
เออ
เกิดอะไรขึ้นนะกล้องเดินได้ด้วย
โอ้เสียงใครโอ้
นะ
โอ้โอ้
ว้าย
โอ้
ว้าย ว้ายกล้องเดินได้
<laughs> ตลกแฮะบันนี่ <laughs> กล้องวงจรปิดเราเป็นกล้องวงจรปิดหลอกคนอื่นก็ได้ด้วยนะโอ้ เอะจะว่าไปฉันรู้สึกว่าเราเริ่มใช้ผิดประเภทแล้วนะความจริงแล้วมันต้องเอาไว้สอดส่องเพื่อรักษาความปลอดภัยนี่นา เออ โอ้คนนี้น่าแกล้งคนนี้น่าแกล้ง โอ้โอ้
โอ้เดี๋ยวนี้มีถังน้ำแชมเปญมาวางไว้ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้หมู่บ้านเราขาดแคลนอาหารเอ่อ เอ๊ะ เอ๊ะ อาปากแน่เลยแฮะ โอ้ขนลุกซู่ไปหมดเลย ครับแน่เลยนะ ว้าย
ตลกแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชายเกิลน่ะจะดู reaction ที่แบบกล้องบันทึกไว้ความตลกของแต่ละคน เฮ้ยเจ้าหมีก็ตลกคุณลุงคนเมื่อกี้ก็ตลกกล้องบันทึกไว้หมดแล้ว
หากเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เอา
หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก หยุด
วันนี้ฉันจะมาเปิดร้านแอลกอฮอล์สักทีช้างที่ฉันฉันปิดไปนานแล้ว
โอ้ ตามติด ตามติด
เออ
ตามติด
ปวดหลังลุกซู่เลย
ตามติด
เฮ้ เอ๊ะ ว้ายช่วยด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้น่ะ
สอดส่อง คอยสอดส่อง สอดส่องเรื่องชาวบ้านน่ะ โอ้ สอดส่องแบบนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าใครเป็นคนส่อง เก๋เวอร์ทุกคนเป็นยังไงบ้างกับกล้องวงจรปิด
จริงด้วยชายเกิลบันนี่เนียนมากเลยตอนนี้นะบันนี่นิ่งเนียนมากที่สุดเลย
เฮ้อชายเกิลหลอกทุกคนไปหมดแล้วน่ะ
อืมชายเกิลเธอสุดยอดมากเลยนะ
เฮ้ยเจ๋งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เสียงอะไรเกะกะหน้าบ้านเนี่ย ฮะ
โอ้กล้องขยับได้ใครให้เอากล้องมาติดไว้ตรงนี้น่ะ
เออ นี่กล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวเหอะ ร้านฉันมันเป็นร้านขายอุปกรณ์
สอดส่อง สอดส่อง
นี่แน่
สอดส่องเออโอ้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 
กล้องตัวนี้ตัวนี้ขยับได้ใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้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 เลิกส่องเลิกส่องเลิกส่องแล้วเลิกส่องโอ้ยโอ้ย
ฉันว่ามันทะแม่งทะแม่งนะเนี่ยกล้องตัวนี้น่ะ
โอ้โอ้ ไปแอบไปแอบเฮ้ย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 
ฮะอยู่ไหนนะกล้องของขยับไปอยู่ไหนอะ
โอ้ ย
เฮ้ย บันนี่นิ่งไว้ก่อนนะ
อ๋ออยู่นี่เองนี่นะโยนระเบิดลงไปด้วยเลย
ไม่ได้ขยับขยับไม่ได้ขยับไม่ได้เออ โอ้ยโอ้ยเจ็บไปหมดเล
โอ้
ย
นี่มันมีคนอยู่ด้วยต้องรีบหนีก่อนเลย
โอ้ยมึนหัวนะชายเกิลวิงวิงเลยนะ
โอ้ย บันนี
โอ้ชายเกิลหลุดจากกล้องแต่บันนี่ยังไม่หลุดแฮะ
่ เอ้าเธอยังอยู่ในกล้องอยู่เหรอ
ใช่เดี๋ยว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  อืดชึบ โอเคบันนี่หลุดจากกล้องแล้ว
อ้าว
โอเคโอ้ กล้องนี้มันแปลกๆแฮะ
เอ๊ะ
ชายเกิลว่าป่ะ
ฉันว่ามันพังทั้งหมดแล้วน่ะจากที่ดูแล้ว
โอ้มันเริ่มขยับ โอ้ไม่นะ ไม่นะมันขยับรวมร่างกันนะชายเกิลเธอเห็นไหมเนี่ยนะ เออฮะ
เอ๋
โอ้อันนั้นก็ขยับน่ะขยับมาแล้ว ฮะ
โอ้
ชายเกิลเธอเห็นไหมมันหลอมรวมกันน่ะ
สามรวมเป็นหนึ่ง
อันนี้ว่ามันแปลกๆแล้วนะกล้องนี้น่ะแล้วเมื่อกี้คนที่จัดการกล้องไปไหนนะ
ว้าว นั่นน่ะสินี่
ตาย
ว้าวใหญ่ โอ้โอ
เอ้ย้
เฮ้ย นี่เป็นผลของการใช้กล้องผิดวิธีไปสอดส่องเรื่องชาวบ้านหรือเปล่าน่ะ
ไม่น่าจะใช่นะบันนี่ว่าไวรัสไวรัสติดกล้องกล้องติดไวรัส
อ้าวอ้าวสภาพ ช็อตช็อต